Accord จี สิบ ครับวันนี้ลูกค้าเก่าเราเองครับมาเพิ่มระบบฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบ Kick Sensor นะครับถือของหนักมีของเยอะ แม่บ้านหรือเราเองมีของหนักของอะไรฟังก์ชันนี้ช่วยคุณได้เดี๋ยวไปดูการทำงานกันว่าเป็นแบบไหนบ้างเดี๋ยวตามเราไปดูท้ายรถกันเลยครับอ่าครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ท้ายรถของ Accord จี สิบ คันนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าฟังก์ชันระบบฝาท้ายไฟฟ้าที่เราติดตั้งไปเนี่ยมีการทำงานแต่ละฟังก์ชันแบบไหนบ้างเดี๋ยวตามผมไปดูเลย ฟังก์ชันแรกเลยครับ ระบบ Kick Sensor จะสามารถทำงานได้ทั้งเปิดและปิดระบบฝาท้ายนะครับ ระบบ Kick Sensor ของเราเนี่ยก็คือมีความรวดเร็วฉับไวนะครับ แล้วก็ค่อนข้างแม่นยำใช้งานง่ายครับไม่ต้องกวาดไม่ต้องแช่เท้า ปิดก็ได้เปิดก็ได้นะครับ ต่อมาฟังก์ชันที่สอง ที่เราใช้จากรีโมทเดิมของรถนะครับรีโมทเดิมตัวนี้ก็ได้นะครับสามารถทำเปิดก็ได้ครับจากรีโมทเดิมหรือเราจะใช้รีโมทในการปิดตัวฝาท้าย ถัดมานะครับที่ปุ่มเดิมของเราฝาท้ายนะครับ ที่ปุ่มเดิมตรงใต้โลโก้ Honda เราสามารถทำทั้งเปิดและปิด ได้เช่นกันหรือสะดวกสบายมากขึ้นโดยการใช้ตัวปุ่มที่เราติดตั้งเพิ่มขึ้นไปใหม่ตรงนี้นะครับ ต่อมาครับ ที่แผงประตูด้านคนขับครับเราจะมีปุ่มใน Accord จี สิบ จะมีปุ่มที่แผงประตูคนขับด้วย เราก็สามารถใช้งานในการเปิดและปิดได้เหมือนกัน อันนี้เราเปิดจากตรงแผงประตูคนขับนะครับ และเดี๋ยวเราจะลองปิดกันอีกรอบหนึ่งนะครับ และนี่คือฟังก์ชันทั้งหมดของระบบฝาท้ายไฟฟ้าที่เราติดตั้งใน Accord จี สิบ นะครับจริงๆฝาท้ายไฟฟ้าสามารถติดตั้งได้ในรถหลายๆรุ่นนะครับสอบถามมาทางเราได้ว่ารถของคุณสามารถติดตั้งได้หรือเปล่านะครับ ท้ายสุดนี้ครับ ฝากร้านของเราด้วยครับ DNA Garage เช่นเคยครับทุกช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram หรือ TikTok นะครับ หรือสายด่วนเหมือนเดิมครับ เบอร์โทรของร้านเรากับ Line Official DNA Garage ครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามกันต่อไปครับ ว่าเราจะเอาอะไรมานำเสนอทุกคน วันนี้เราลาไปก่อนกับคันนี้ครับ ระบบฝาท้ายไฟฟ้าในคอร์ จี สิบ ฝาก ดี เอ็น เอ Garage ไปด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ